นี
ไม่สูงมากเลย
้ อ้าว
เอายังไงคะ
ได้อยู่ลูกเออ
หนูสูงก็ได้ลูก หนูหนูต่อยห่างนิดนึงก็ได้ลูก
เอ็นดู
ค่ะไม่ตื่นอะตีสี่ค่ะ
เอาไปนะ เอาเอามินี่หนูชื่นชอบผลงานพี่เมฆถึงดูไอ้คนหล่อถึงสามรอบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ คือหนูเคยดูตั้งแต่ตอนที่ออกมาช่วงแรกๆก็หลายปีแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็พอรู้ว่าจะได้มาถ่ายทำงานพี่เมฆก็เลยไปดูอีกเพิ่มมาสองรอบ
อืม
ไปประมาณ
มันงงหรือว่าไงลูกหรือว่า
ไม่ได้งงหนูแค่ลืมเพราะว่าชอบด้วยค่ะ ชอบด้วยแล้วก็เหมือนแบบอยากจะ
เออ
study ด้วย
อ่
ตอน
มีมีโอกาสบอกพี่เขาแล้วพี่เขาว่าไงบ้างพอเราแบบ
า
ก็ตอนแรกแซวว่าทำไมดูสามรอบไม่เข้าใจเหรอลูก
เอ้ยหนูดูตั้งสาม
เดี๋ยวเข้าใจค่ะแต่พอดีจำไม่ได้ก็เลยกลับไปดูใหม่ ก็อยากก็อยากดูด้วยว่าแบบพี่แบร์เล่นเป็นยังไงบ้าง
ตอน ตอนเขาติดต่อไปยังไงฮะทาง GDH ติดต่อมา
กรี๊ดสิคะ
อ่า
ก็กรี๊ดค่ะคือความจริงคุยมาหนูเคยบอกแล้วก็คุยมาสักพักแล้วอะค่ะแล้วหนูก็ภาภาวนาอธิษฐานเอาไว้ขอให้ได้ถ่ายนะอยากถ่าย ใช่เพราะว่าตอนแรกด้วยคิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูต้องบินไปบินมามันก็ค่อนข้างยาก
อืมเป็น
แต่นี้ก็
พอพอเป็นเรื่องแรกอะค่ะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเนาะ
ค่ะ ใช่
มันยังไงบ้างมันความตื่นเต้นความกดดันความเครียดมันมียังไงบ้างไหมคะ
ตื่นเต้นยังไง
ตื่นเต้นเหมือนตอนไปเดบิวต์ที่เกาหลีเลยเพราะว่าจะได้เดบิวต์เป็นนางเอกแล้ว
โอ้ เออ
มันมันกดดันในเรื่องแรก
ก็ยอมรับว่ากดดันค่ะ แต่ว่าทางเอ่อทีมพี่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 ๆทีมงานแล้วก็คุยกับพี่เมย์แล้วก็พี่เมย์ก็บอกว่าพยายามอยากให้ชิล
ค่ะ
ชิลชิลที่สุดเพราะว่ายิ่งยิ่งกดดันเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามแบบเออก็ตั้งใจทำเวิร์กช็อปแล้วเดี๋ยวตอนถึงกองถ่ายจริง
กับ
ๆ เนี่ยก็ทำตัวสบายๆ
กับ first impression กับพระเอกเราเป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ค่ะเพิ่งเจอเมื่อเช้าวันนี้วันนี้เจอ
วันนี้เลยใช่ไหม
อ่ะเป็นไงบ้างเจอกันครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ครั้งแรกจริงๆเขิน
เออ
ทำไมอ่ะ
แล้ว
แกหล่อเนาะ
หล่อหล่อไหมหล่อไหม
เรามากค่ะ
เออ
ก็
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เพราะเราก็ติดตามผลงานเขามาด้วยเนาะ
ใช่ใช่ติดตามติดตามผลงานพี่เดชก็เห็นมานานมากๆแล้วค่ะ
เออ เออ
เออ
แล้วก็รู้สึกไม่คิดไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้มา
เออ
เล่นกับพี่ณเดชน์
แต่มินนี่อืม
คือณเดชน์ก็คือเป็นซูเปอร์สตาร์ของบ้านเราอะเนาะ
อยู่อยู่แล้ว
เออพอเราเล่นเรื่องแรกเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือแบบ
เจอณเดชน์เลย
ประกบพี่ณเดชน์เลย
จริง
มันต้องจึ้ง
เออ แต่มินนี่รู้ใช่ไหมว่า
เราต้อง
กิตติศัพท์พระเอกเราอะ
เขาเป็นจอมแกล้งนะ
ถ้าร่วมงานแล้วเขาจะเจออะไร
เออ
เราจะต้องเจออะไร
เอาแบบแอบได้ยินมันนิดๆหน่อยๆค่ะว่าพี่พี่พี่ณเดชน์จะขี้แกล้งขี้เล่น
เออ เออ
อ๋อ
กังวลไหมครับ
เราก็พร้อมแกล้งกลับ
อ๋อ
เออ
เตรียม
สู้
แต่ของขึ้นชื่อเขาคือนี่แหละนะลูกผายลมจริง
รับเลย
ใช่
อ้าวเราต้องผายกลับแล้วแหละ
เออ
ค่ะเราเราก็เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์
เออ แสดงว่าพร้อมรับ พร้อมรับมือ
แต่
ก็
เออ
แต่ในเรื่อง
แต่แต่คิดว่าน่าจะสนุกค่ะกองน่าจะสนุกมากๆ
เออ
แต่ในเรื่องนี้เราต้องจีบเขาทุกวันเลยนะตั้งห้าสิบครั้ง
ใช
ใช
เออเราเตรียมตัวยัง่ไงอ่ะ
่
ก็ไม่เคยจีบผู้ชายเหมือนกัน
เออ ก็จะมาทำตรงนี้แหละ
แล้วก็มาทำตอนนี้เลยค่ะ
เออ
ก็รอดูกันว่าหนูจะจีบพี่ เขายังไง
ก็ต้องทำกันบ้านยังไงบ้างการจีบผู้ชายเอ๊ะมันต้องทำยังไงนะ
เออ
ก็ตอนนี้เออเดี๋ยววันนี้จะมีเวิร์กช็อปด้วยกันครั้งแรกค่ะ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวก็ต้องลองดู
อืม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 ลอง
ใช่
แสดงในชีวิตไม่เคยเลยสิ
จีบดู
ไม่เคยจะไปจีบใครคะ
เออ
เอ้าแสดงว่าเราไม่มีประสบการณ์การจีบผู้ชายก่อน
ไม่เคยเลยค่ะ
เออเออ
แต่เราก็เราก็ต้องพยายามเขาเรียกว่าอะไรหามุกหาไม้ตายหาอะไร
อ่า
เพื่อที่จะแบบว่าให้พี่เขาสนใจเรา
อ่ะแล้วตัวมินนี่ปกติทันมุกอะไรอย่างงี้ไหมมุกแบบจีบหยอดอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยทาน
โอ้
เวลาเวลาคนมาจีบเราก็ไม่ทันเหรอพี่นี่
เราไม่ค่อยรู้เอออะไรเหรอ
เออ
ไม่จีบเหรอ
เออ
เออ
ค่ะ
จริงหนูเป็นคนตลกเหมือนกันนะ
จริงเหรอคะ
จริง
ขอบคุณค่ะก็หนูก็ไม่รู้หนูเป็นคนตลกแต่เห็นพี่เมฆสัมภาษณ์ครั้งแรกค่ะที่ที่เหมือนก่อนหน้านี้ที่มีพี่เมฆสัมภาษณ์แล้วพูดถึงหนูเขาบอกว่า
เฮฮา
พี่ว่ามินนี่เป็นคนตลก
เออ
เราก็อ๋อสงสัยเราเป็นคนตลกหรือเปล่า
เออ
แต่เราก็สวยด้วยแหละ
อ๋อสวยเหรอ
ใช่
แล้วเรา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 เคยลองซ้อมจีบไหม
ลอยแล้วเนี่ยลอย
เคย
เออ
ค่ะ
ลองซ้อมจีบอะไรอย่างงี้ไหม
อ่ะเริ่มเริ่มแล้วค่ะ
เออ
ก็ส่องกระจกแล้วก็
เออ
จะยังไงดี
ไปไปแนวไหนแนวไหนไปแบบโรแมนติกไปแบบติ๊งต๊องหรือไปแบบสายยังไง
ต้องประมาณไหนประมาณไหนอ่ะลองพูดลองพูดที่ประมาณไหน
ต้อง
สายจีบผู้ชาย
มีหลาย ๆ แนวค่ะ หนูเตรียมไว้หลายแบบ
อ๋อ
เพราะว่าต้องจีบพี่เขาหลายรอบมาก
อ่ะอ่ะสายสวย
เออ
จีบ
สมมติ
อ่ะไหนลองซ้อม
พี่เขาห้าสิบที
อ่ะลองซ้อมลอง
อ่ะ
เราจะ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 สวย
ซ้อมสมมติอ่ะใส่ใส่สวยสวย
สวย
โอเคค่ะ
เออ
ส่งสายตาเหรอ เราไม่
เรา
ชวน
เราไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ชวนเขาไปกินข้าว
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
มิลลี่เราพูดอะไรไหม
ชวน
เออ
ชวนเขาไปกินข้าว
เออ
อ่ะถามชื่อ
ไปกินข้าวกันไหม
เออ
ต้องเสียงสองใช่ไหมต้องเสียงสองแบบนี้เลยน้องแง้ง
ต้องเสียง
ต้องเสียงสอง
เราต้องรอรอรอดู
อ๋อ
comedy comedy
อ่ะลูซี่ลูซี่อาจจะแบบว่า character อาจจะไม่ได้เหมือนมินนี่ค่ะก็ต้องรอดูว่าลูซี่จะเป็น
อ่า
จีบแบบขำๆอ่ะแบบเอ้ย
แล้วจีบแบบสายฮาๆแบบ
เราเราเราต้องมีทั้งสายฮาๆแต่หลังๆ เราก็ต้องให้เขารู้ว่าเราจริงจัง
อ๋อเออเลิศ
เราก็เป็นคนจริงจัง
เราเราคิดว่ามินนี่น่าจะอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามันมันยากสำหรับมินนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับวินนี่เหรอคะ คือพอดีได้เวิร์กช็อปคนเดียวก่อนกับเอ่อครูบิวใช่ไหมคะ ก็หลายรอบแล้วครูบิวก็จะบอกว่า อย่าติดอ้อแอะ
อ๋อ
เราเป็นเด็กอะเนาะ
เอออ้อแอะแปลว่าอะไรก็คือเหมือนบางทีหนูจะชอบติดพูดเร็วๆพูด
อ๋
อ่า
อะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าต้องพูดให้ชัด
อ
อืม
ค่ะ ก็ต้องก็ต้องฝึก
ก็คือต้องโต
ฝึกเรื่องนี้
โตขึ้นนิดนึง
ต้องให้ดูโตขึ้นนิดนึงค่ะ เราก็ไม่ได้เด็กแล้วเราจะทำตัวอ้อแอะไม่ได้
มินนี่
แต่ว่าตัวจริงก็ยังออแอะอยู่
อายุ
แต่ว่าตอนตอนห้าสี่สามสองหนึ่ง action เราต้องไม่ออแอะ
อ่า
เห็นบอกว่าเพื่อนๆฝากมาจีบพี่ณเดชน์ด้วย
โอ้ยโอ้ย
เออ จริงหรือเปล่า
ทุกคนตื่นเต้นมากพอรู้ว่าหนูแบบ
ต้องร่วมงานกับพี่ณเดชน์
จะจะร่วมงานกับพี่ณเดชน์ทุกคนดูตื่นเต้นมาก
เออเออ
เขาว่าไงบ้างเขาว่าไงบ้างทุกคนว่าไงบ้าง
ตื่นเต้นกว่า ว่า ว้ายหนังเรื่องแรก เลยเหรอ
เออ
ใช่เลย
ใช่เลย
ไม่แต่ก็แบบก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออ
เออ
เราก็อยากทำให้มันออกมาดี
เออ
แต่ยังไม่อยากโมเยอะเดี๋ยวแบบเราไม่ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่า
เออ
คิดว่าจะออกมา
ดีแน่นอน
ปัง
คือกว่าที่เราจะตัดสินใจเล่นเรื่องแรก ก่อนหน้านี้มันมีคนติดต่อเราไปบ้างไหม
อ๋อมีนะ
ค่ะ
แต่ว่า
มีก็
แต่หนู
มีเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าด้วยคิวไม่ได้บ้าง
อืม
ตารางงานไม่ได้บ้างเลยค่ะแต่รู้สึกว่าอันนี้ค่อนข้าง destiny มากที่แบบ
อืม
ลงตัว
ลงตัว
อืม กับสามเดือนที่จะต้องแบบ
มาอยู่เมืองไทยที่ต้องบินไปบินกลับด้วยในบางช่วงจะเตรียมตัวยังไง
ไทย เออ
เอ่อผู้จัดการหนู
เคลียร์ยัง
ว่าค่ะเตรียมกระเป๋ายาแล้ว ห้ามป่วยบอกเลยว่าห้ามป่วยเพราะว่าเวลาบางทีหนูบินเยอะๆก็ค่อนข้างไม่สบายง่ายนิดนึงค่ะ
เออ ใช่ อืม
ก็จะต้องดูแลตัวเอง
แล้วกังวลยังไงบ้างว่าเวลามันกระชั้นชิดไปทุกอย่าง
กังวลก็กังวลนะคะ รู้สึกว่าเออพอเวลากระชั้นชิดเราอาจจะ ก็ไม่อยากพูดตามตรงไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นตัวถ่วงกองไงใช่หนูก็คิดว่าต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดนะคะเวลาไปจะได้สบาย
เรา plan งานกับเพื่อน เรา plan งานกับเพื่อนๆในวงไว้ยังไงบ้างครับ
ๆก็เดี๋ยวความจริง อาทิตย์นี้หนูอยู่ที่เมืองไทยประมาณห้าวันใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวกลับไปก็ไปเดี๋ยวมีทัวร์ที่ญี่ปุ่น
โอ้โห
ใช่ มีใครมาดูไหมคะ
โอ
ไม่ใช่
้
มาดูได้ค่ะก็เดี๋ยวมีทัวร์ที่ญี่ปุ่นทัวร์ทัวร์เสร็จเราก็จะกลับมาถ่ายเปิดกองแล้วค่ะไม่ได้พักเลยค่ะพักบนเครื่องบิน
ยัง
อ่า
โอ้โห
แต่ใจเราสู้นะลูกนะ
แต่เราสู้เพื่อเรื่องนี้เราสู้ค่ะ
อ่า
แต่ว่างานวงก็ไม่ห้ามก็ห้ามทิ้งไม่ทิ้ง
ก็ไม่ทิ้ง
ครับ
เราต้องเราเราอยากเป็น superwoman เราต้องทำให้ได้
อ๋อซุปเปอร์แม
ยังจะจะต้องมีซิงเกิลใหม่อะไรออกมา
น
มี plan ไว้อยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อ plan ค่ะก็เดี๋ยวเอ่ออัลบั้มญี่ปุ่นจะออกเร็วๆนี้ค่ะก็
อ่าฮะ
ติดตามได้แล้วก็เดี๋ยวไปโปรโมทที่ญี่ปุ่นก่อนแล้วก็ไปโปรโมทงานวงที่ญี่ปุ่นแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมา
อืม ก็คืออยู่ในช่วงไทม์ไลน์กับหนังเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ฝากบอก FC หน่อยค่ะแบบว่า
ติดตามเนาะ
เออหลายคนเขาก็ว้าวอยู่
ค่ะก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนที่ดูอยู่นะคะเพื่อนๆทางบ้านที่ดูอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็ยังไงก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่อง 50 First Date นะคะ ฉบับเดทใหม่ สามารถดูได้ปีหน้านี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามชมรับรองว่าสนุกสดใหม่ฮาโรแมนติก มีหลายหลายมุมครบทุกรสแน่นอนนะคะฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ
เออ มินมินนี่จะจีบให้ดู
เดี๋ยวนี้จะจีบให้ดูเองเดี๋ยวนี้จะจีบแทนทุกคนค่ะ
เออ เออ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก
ก็ไม่ตายไหมนะลูกเนาะ
ไม่ตายไหมเออจีบจีบไว้จีบไว้ เออ
ลูกสาวก็เธอได้เลย
ไปถ่ายตรงนู้นเหมือนเดิมเหอะ
สงสารแล้วลูกสาวก็เธอ
ตรงกลางด้วยค่ะ มินมินมินนี่เดินหน้านี่ลูก
แสงมันไม่ได้
กล้องนี้นะกล้องนี้นะ ตรงตรงกลางข้างล่างลูกข้างล่างข้างล่างนะ โอเคขอบคุณค่ะ
นั่นแหละ
ฝั่งนั้นมีแดดสิพี่เบิร์ดตรงนี้ดีกว่า พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเอาตรงนี้ไม่มีแดดดีกว่า
เอาแบบมีแดด
ลูกชอบถ่ายแม่ด้วยนะ
เออได้ตรงนี้
กล้องฉันสวยไม่เป็นไร
ได้
กล้องฉันสวย
เอาไปตรงนู้นตรงนู้นเลยดีกว่าพี่เออ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา ไปไหนแล้วลูก
อ่าไปนู่นแล้ว
นอนซ้อน